ชุด เอ่อ สวมใส่ในการทำงานปกติเป็นชีวิตประจำวัน อันนี้ก็เป็นการรวบรวม อันนี้เรียกว่าแรงศรัทธา เพราะว่าท่านผู้ถ่ายแบบก็คือพี่น้องผู้นำ
เปิดเปิดเปิดครับ เปิดอีกครับ
พี่ส ได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
ฮะ
ขอรูปรูปนายหน่อยครับ รูป
ผู้ว่านะ
ไม่ไม่รูปหัวหน้าที่เนี่ย ครับผมสวัสดีครับ
ยังมีมี
ครับ
ยังมีหลายรูปอยู่นะหัวหน้า
ถือไว้นะครับถือไว้นะครับ ผม
จังหวัดเลยนะคะ ราคาเล่มละห้าร้อยบาทค่ะ ซึ่งก็ถือว่าราคาถูกมาก เพราะว่าจัดพิมพ์โดยกระดาษเนื้อดีนะคะ แล้วก็นอกจากนี้รายได้ส่วนหนึ่งที่ได้จากการ เอ่อที่เราจำหน่ายเนี่ยนะคะ รายได้ส่วนทั้งหมดเลยนะคะ จะเรียกว่าเป็นการทำเพื่อการกุศลทั้งสิ้น ส่วนหนึ่งก็จะทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพค่ะ เนื่องในโอกาสที่เราจะเข้าเฝ้าถวายผ้านะคะ เอ่ออีกส่วนหนึ่งก็จะเข้าในเรื่องของกองทุน พัฒนาเด็กชนบทในสมเด็จพระเทพเช่นเดียวกันค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการนำมารณรงค์การต่อต้านป้องกันยาเสพติด เรื่องของกองทุนแม่ของแผ่นดินค่ะ ก็ถือได้ว่าท่านได้ซื้อหนังสือที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวสุรินทร์แล้ว ก็ยังมีโอกาสร่วมทำบุญทำกุศลกับชาวสุรินทร์ด้วยค่ะด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ